วันนี้ทางช่องได้เปิดปุ่ม Super Thanks เป็นปุ่มสนับสนุนช่อง โดยกดปุ่มขอบคุณ จากนั้นเลือกจำนวนตามที่ต้องการได้เลย หากท่านใดสนใจสนับสนุนช่อง สามารถกดปุ่มนี้เลยเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องนะครับ สวัสดีครับทุกท่านขอต้อนรับสู่ช่อง MATHS TERRY นะครับ สำหรับคลิปนี้จะเป็นการเข้าสู่บทเรียนการเรียนรู้การวิเคราะห์ความน่าจะเป็นตามหลักการทางคณิตศาสตร์ ของตัวดับขนมไทย ชุดที่ทำสถิติผลงานเดินดีในวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา ทางช่องก็ได้รวบรวมนะครับ เพื่อนำมาวิเคราะห์นะครับ เพื่อให้ทุกท่านนำไปพิจารณาต่อ ในวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็จะแยกเป็นเหนือใต้นะครับ เป็นสองกลุ่มชุดเมนูนะครับ เป็นชุดเมนูที่น่าตามต่อมากที่สุดในวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็ได้รวบรวมสถิติมารับชม นะครับ ก็เข้าสู่การวิเคราะห์เมนู เหนือกันก่อนนะครับ โดย กลุ่มที่หนึ่งนะครับ เมนู เหนือจะมีทั้งหมด สิบห้า เมนูก็จะมาวิเคราะห์ อัตราการปรุงแต่ละเมนูเพื่อนำไปรังสรรค์เมนูออกมานะครับ โดย เมนูที่หนึ่งก็จะเป็นของอาจารย์อมตะ โดยชุดนี้จะวิเคราะห์ความน่าจะเป็นออกมา ให้ได้ดับเฉพาะร้อยเหนือนะครับ สิบกับหน่วยไม่เกี่ยว ชุดของอาจารย์อมตะนะครับ ในวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน หกแปด ท่านอาจารย์ วิเคราะห์ความน่าจะเป็นออกมาได้ดับเฉพาะร้อยเหนือสี่ ออก แปด เก้า แปด ร้อยออก แปด ก็ดับผ่าน นี่ก็จะเป็นอัตราการปรุงเมนูที่หนึ่งนะครับ ต่อมาก็จะเป็น เมนูที่สองนะครับ จะเป็นเมนูของอาจารย์รามอินทรา โดย วันที่หนึ่งพฤศจิกายน หกแปด นะครับ เมนูอาจารย์รามอินทราได้ วิเคราะห์ออกมานะครับ ดับผลรวม สิบ หน่วยเหนือ ศูนย์ กับ หนึ่ง ออก เก้า แปด เก้า บวก แปด นะครับ เท่ากับ สิบเจ็ด เท่ากับผลรวม เจ็ด ผ่าน ก็จะเป็น เมนูที่สอง ต่อมาจะเป็นเมนูที่สามจะเป็นเมนูของอาจารย์จีรนันท์ จะเป็นชุดวิเคราะห์ ความน่าจะเป็น อัตราการปรุงดับเฉพาะสิบเหนือ โดย สถิติชุดนี้รวมนะครับหลุดอยู่ หก ครั้ง ในวันที่หนึ่งพฤศจิกายน อาจารย์จีรนันท์นะครับเมนูท่านอาจารย์ได้วิเคราะห์ความน่าจะเป็นออกมา ได้ดับเฉพาะสิบเหนือสาม ร้อยกับหน่วยไม่เกี่ยวออกแปดเก้าแปด สิบออกเก้าก็ดับผ่านนะครับ ก็จะเป็นเมนูที่สาม ต่อมาจะเป็นเมนูที่สี่จะเป็นเมนูของอาจารย์จีรนันท์อีกหนึ่งชุด ภาพพื้นหลังดอกซากุระ สถิติ เมนูนี้รวมหลุดอยู่สองครั้ง โดยในวันที่หนึ่งพฤศจิกายนท่านอาจารย์วิเคราะห์ความน่าจะเป็นออกมาได้ดับเฉพาะสิบเหนือสอง ออกแปดเก้าแปดนะครับสิบออกเก้าก็ดับผ่านก็จะเป็นเมนูที่สี่ ต่อมาจะเป็นเมนูที่ห้าจะเป็นเมนูของอาจารย์คนโคราช จะเป็นชุดวิเคราะห์ความน่าจะเป็นออกมาให้ได้ดับเฉพาะหน่วยเหนือสิบกับร้อยไม่เกี่ยวนะครับ โดยหนึ่งพฤศจิกายนหกแปดอาจารย์ คนโคราชนะครับได้วิเคราะห์ความน่าจะเป็นออกมาเมนูที่ห้าดับเฉพาะหน่วยเหนือหกออกแปดเก้าแปดนะครับ หน่วยออกแปดก็ดับผ่าน ต่อมาจะเป็นเมนูที่ หก จะเป็นเมนูของอาจารย์ดาว โดยหนึ่งพฤศจิกายนวิเคราะห์ความน่าจะเป็นออกมาระดับเฉพาะร้อยเหนือศูนย์สี่หนึ่ง ออกแปดเก้าแปดนะครับร้อยออกแปดก็ดับผ่านก็จะเป็นเมนูที่หกนะครับเพื่อ ใช้พิจารณาทำสถิติน่าจะน่าติดตามต่อในวันที่สิบหกพฤศจิกายนหกแปดนะครับ ต่อมาจะเป็นเมนูที่เจ็ดจะเป็นเมนูของอาจารย์เปิ้ล จะเป็นชุดวิเคราะห์ความน่าจะเป็นออกมานะครับ ให้ได้ดับคู่ต้นเหนือโดยชุดการ เมนูนี้นะครับของอาจารย์เปิ้ล หนึ่งพฤศจิกายนวิเคราะห์ความน่าจะเป็นออกมา ได้ดับคู่ต้นเหนือศูนย์กับหนึ่งออกแปดเก้าแปดนะครับก็ดับผ่าน ก็จะเป็นเมนูที่เจ็ดนะครับ ต่อมาจะเป็นเมนูที่แปดจะเป็นเมนูของ อาจารย์น้องอ่าง นะครับจะเป็นชุด วิเคราะห์ความน่าจะเป็นออกมาให้ได้ดับเฉพาะหน่วยเหนือสิบกับร้อยไม่เกี่ยว โดยเมนูนี้ในวันที่หนึ่งพฤศจิกายน วิเคราะห์ความน่าจะเป็นออกมาได้ดับเฉพาะหน่วยเหนือหกออก แปดเก้าแปดนะครับ หน่วยออกแปดก็ ดับผ่านนะครับ ก็จะเป็นเมนูที่แปด ต่อมาจะเป็นเมนูที่เก้าจะเป็นเมนูของอาจารย์บ้านนี้มีรักชุดน้องอ่าง วิเคราะห์ความน่าจะเป็นออกมาให้ได้ดับเฉพาะสิบเหนือร้อยกับหน่วยไม่เกี่ยว โดยเมนูนี้ในวันที่หนึ่งพฤศจิกายนวิเคราะห์ความน่าจะเป็นออกมาได้ดับเฉพาะสิบเหนือศูนย์ ออกแปดเก้าแปดนะครับสิบออกเก้าก็ดับผ่านนะครับ พิจารณาต่อในวันที่สิบหกพฤศจิกายนต่อไปนะครับ ต่อมาก็จะเป็นเมนูที่สิบจะเป็นเมนูของอาจารย์บ้านนี้มีรัก ชุดดับสไตล์ตังเหนือนะครับโดย ในวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับ ท่านอาจารย์ก็ได้วิเคราะห์ความน่าจะเป็นออกมาดับ ศูนย์ ห้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง สอง หนึ่ง เจ็ด สอง ห้า สาม หนึ่ง สาม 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 แปด สี่ หนึ่ง ห้า สี่ ห้า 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 เก้า หก หนึ่ง หก เจ็ด เจ็ด ศูนย์ เจ็ด ห้า เจ็ด หก แปด สาม แปด แปด เก้า หนึ่ง เก้า สี่ เก้า ห้า แล้วก็เก้า หก นะครับออกเก้า แปดก็ดับผ่านก็จะเป็นเมนูที่สิบนะครับ ต่อมาจะเป็นเมนูที่สิบเอ็ดจะเป็นเมนูของอาจารย์พิมมี่ จะเป็นชุดวิเคราะห์ความน่าจะเป็นออกมาให้ได้ดับเฉพาะสิบเหนือร้อยกับหน่วยไม่เกี่ยวโดยชุด เมนูนี้ในวันที่หนึ่งพฤศจิกายน วิเคราะห์ความน่าจะเป็นออกมาได้ดับเฉพาะสิบเหนือห้าออก แปด เก้า แปดนะครับสิบออกเก้าก็ดับผ่านก็จะเป็นเมนูที่สิบ ต่อมาเมนูที่สิบสอง จะเป็นเมนูของ อาจารย์ ก้าวหมวกขาวนะครับจะเป็นชุดวิเคราะห์ความน่าจะเป็นออกมาให้ได้ดับคู่ตรงเหนือสิบชุดปีหกแปด โดยหนึ่งพฤศจิกายนท่านอาจารย์วิเคราะห์ความน่าจะเป็นออกมาดับตัวตรง ศูนย์ เก้า หนึ่ง สอง สอง ห้า สาม แปด สี่ หนึ่ง ห้า สี่ หก เจ็ด เจ็ด ศูนย์ แปด สาม แล้วก็เก้า หกนะครับออกเก้า แปดก็ ดับผ่านในเมนูที่สิบสองนะครับ ต่อมาจะเป็นเมนูที่สิบสามจะเป็นเมนูของอาจารย์ สามดี คัท จะเป็นชุดวิเคราะห์ความน่าจะเป็นออกมาให้ได้ดับเฉพาะสิบเหนือร้อยกับหน่วยไม่เกี่ยวโดย เมนูนี้นะครับ ในวันที่หนึ่งพฤศจิกายน วิเคราะห์ความน่าจะเป็นออกมาได้ดับเฉพาะสิบเหนือหนึ่ง ออกแปดเก้าแปดนะครับสิบออกเก้าก็ดับผ่านก็จะเป็นเมนูที่สิบสาม เพื่อพิจารณาและรังสรรค์เมนูออกมานะครับ ต่อมาจะเป็นเมนูที่สิบสี่จะเป็นเมนูของคนวันอังคาร จะเป็นชุดวิเคราะห์ ความน่าจะเป็นออกมาให้ได้ดับผลรวมสิบหน่วยเหนือโดยชุด เมนูนี้นะครับในวันที่หนึ่งพฤศจิกายน วิเคราะห์ความน่าจะเป็นตามหลักการทางคณิตศาสตร์นะครับออกมาได้ ดับผลรวมสิบหน่วยเหนือสองดับตัวตรงศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สอง ศูนย์ สาม เก้า สี่ แปด ห้า เจ็ด หก หก เจ็ด ห้า แปด สี่ แล้วก็เก้า สามนะครับ ออกเก้า แปด เก้าบวกแปดเท่ากับสิบเจ็ดเท่ากับผลรวมเจ็ดก็ ดับผ่านนะครับในเมนูที่สิบห้า แล้วก็เมนูที่สิบห้าจะเป็นของอาจารย์อภิโชค จะเป็นชุดวิเคราะห์ความน่าจะเป็นออกมาให้ได้ดับเหนือตัวตรง โดยความน่าจะเป็นในวันที่หนึ่งพฤศจิกายน ก็จะมีดับตัวตรง หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง หก สาม ศูนย์ สาม หนึ่ง สาม สี่ สาม หก หก ศูนย์ หก สาม หก สี่ แล้วก็หก หกนะครับออกเก้า แปดนะครับก็ดับผ่านในเมนูที่สิบห้านี่ก็จะเป็นทั้งสิบห้าชุดดับเหนือนะครับที่น่าตามต่อมากที่สุดในวันที่สิบหกพฤศจิกายนทำสถิติดันดีในวันที่หนึ่งพฤศจิกายนที่ผ่านมาเพื่อใช้พิจารณาต่อนะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะมาวิเคราะห์เมนูดับขนมไทยดับใต้ทั้งหมดสิบห้าชุดที่ทำสถิติ ทำผลงานเดินดีในวันที่หนึ่งพฤศจิกายนที่ผ่านมาเพื่อ ใช้เป็น หลักการนะครับในการวิเคราะห์ในวันที่สิบหกพฤศจิกายนหกแปดต่อไป โดยเมนูที่หนึ่งจะเป็นเมนูของอาจารย์ฟรีดอมนะครับจะเป็นชุดวิเคราะห์ความน่าจะเป็นออกมา ให้ได้ดับใต้ทุกหลัก โดยในวันที่หนึ่งพฤศจิกายนวิเคราะห์ความน่าจะเป็นออกมาได้ดับใต้ทุกหลักดับสาม ออกแปด เจ็ดนะครับก็ดับผ่านก็จะเป็นเมนูที่หนึ่ง ต่อมาจะเป็นเมนูที่สองจะเป็นเมนูของอาจารย์แมงป่องดำจะเป็นชุดวิเคราะห์อัตรา ความน่าจะเป็นตามหลักการทางคณิตศาสตร์ดับใต้ทุกหลักดับห้า ออกแปด เจ็ดนะครับ ก็ทำสถิติเดินดีดับผ่านในเมนูที่สอง ต่อมานะครับเมนูที่สามจะเป็นเมนูของอาจารย์เทพบรรลือ จะเป็นชุดวิเคราะห์ความน่าจะเป็นออกมาให้ได้ดับใต้ทุกหลัก โดยเมนูนี้นะครับในวันที่หนึ่งพฤศจิกายน วิเคราะห์ความน่าจะเป็นตามหลักการทางคณิตศาสตร์ออกมาได้ดับใต้ทุกหลักดับสองออกแปดเจ็ดนะครับก็ ดับผ่านนะครับในเมนูที่สาม ก็ทำสถิติเดินดีน่าติดตามนะครับ ต่อมาจะเป็นเมนูที่สี่จะเป็นเมนูของอาจารย์เบบี้จัง จะเป็นชุดวิเคราะห์ความน่าจะเป็นออกมาให้ได้ดับเฉพาะสิบใต้ หน่วยไม่เกี่ยว โดยหนึ่งพฤศจิกายนวิเคราะห์ความน่าจะเป็นออกมาได้ดับเฉพาะสิบใต้ศูนย์ออก แปดเจ็ด สิบออกแปดก็ดับผ่านนะครับในเมนูที่สี่ ต่อมาจะเป็นเมนูที่ห้าจะเป็นเมนูของอาจารย์ เจฝนคนโคราชจะเป็นชุดวิเคราะห์ความน่าจะเป็นออกมาให้ได้ ปักหลักนะครับสิบใต้หน่วยใต้โดย ความน่าจะเป็นในวันที่หนึ่งพฤศจิกายนท่านอาจารย์วิเคราะห์ออกมานะครับ อัตราการปรุงเมนูดับเฉพาะสิบใต้สี่แล้วก็ดับเฉพาะหน่วยใต้ศูนย์ ออกแปดเจ็ดนะครับสิบออกแปดหน่วยออกเจ็ดก็ดับผ่านนะครับในเมนูที่ห้า ต่อมาจะเป็นเมนูที่หกจะเป็นเมนูของอาจารย์สตางค์จะเป็นชุดวิเคราะห์ความน่าจะเป็นออกมาให้ได้ดับใต้ทุกหลักโดยสถิติเมนูนี้รวมหลุดอยู่สี่ครั้ง โดย ในวันที่หนึ่งพฤศจิกายนวิเคราะห์ออกมาได้ดับใต้ทุกหลักดับหกออกแปดเจ็ดนะครับ ก็ดับผ่านนะครับในเมนูที่หก พิจารณาต่อในวันที่สิบหกพฤศจิกายนนะครับก็รอท่านอาจารย์วิเคราะห์ออกมานะครับ ต่อมาจะเป็นเมนูที่เจ็ดจะเป็นเมนูของอาจารย์นาคิโนนะครับดับใต้ ตัวตรง โดยหนึ่งพฤศจิกายนท่านอาจารย์ได้ วิเคราะห์ออกมาดับนะครับ ใต้ตัวตรง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง เก้า สอง แปด สาม เจ็ด สี่ หก ห้า ห้า หก สี่ เจ็ด สาม แปด สอง แล้วก็ เก้า หนึ่ง ออก แปด เจ็ด ก็ดับผ่านนะครับ ก็จะเป็น เมนูที่เจ็ดนะครับ ต่อมาจะเป็นเมนูที่แปดจะเป็นเมนูของอาจารย์เปิ้ล จะเป็นชุดวิเคราะห์ออกมานะครับให้ได้ดับผลรวมสิบหน่วยใต้โดยหนึ่งพฤศจิกายนวิเคราะห์ออกมาได้ดับผลรวมสิบหน่วยใต้เก้าออกแปดเจ็ด แปด หก เจ็ดเท่ากับ สิบห้านะครับเท่ากับผลรวมห้าก็ดับผ่านในเมนูที่แปดนะครับ ต่อมาจะเป็นเมนูที่เก้าจะเป็นเมนูของอาจารย์เก้าหมวกขาวจะเป็นชุดวิเคราะห์อัตราการปรุงดับใต้ตัวตรง ปีหกแปดโดย อัตราในวันที่หนึ่งพฤศจิกายนวิเคราะห์ความน่าจะเป็นออกมาได้ดับ เจ็ดศูนย์ แปดเก้า เก้าแปด ศูนย์เจ็ด หนึ่งหก สองห้า สามสี่ สี่สาม ห้าสอง แล้วก็หกหนึ่งออก แปดเจ็ดนะครับก็ดับผ่านในเมนูที่เก้านะครับ ต่อมาจะเป็นเมนูที่สิบจะเป็นเมนูของอาจารย์กบเคโรจะเป็นชุดที่ทำสถิติเดินดีนะครับ โดยหลุดอยู่หนึ่งครั้งโดยหนึ่งพฤศจิกายนอาจารย์กบเคโรเมนูที่อาจารย์ได้วิเคราะห์อัตราการปรุงดับใต้ทุกหลักดับห้าออก แปดเจ็ดนะครับก็ดับผ่านก็จะเป็นเมนูที่สิบเพื่อพิจารณาต่อในวันที่สิบหกพฤศจิกายน สำหรับ การรังสรรค์เมนูออกมานะครับ ต่อมาจะเป็นเมนูที่สิบเอ็ดจะเป็นเมนูของอาจารย์มีตัง จะเป็นชุดวิเคราะห์อัตรา การปรุง หรือความน่าจะเป็นนะครับดับใต้ ทุกหลักโดยในวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับอาจารย์มีตังเมนูที่อาจารย์ได้ รังสรรค์เมนูออกมาดับใต้ทุกหลักดับสองนะครับ ออกแปดเจ็ดก็ดับผ่านเป็นเมนูที่สิบเอ็ด ต่อมาจะเป็นเมนูที่สิบสองจะเป็นเมนูของอาจารย์เวียงพิงจะเป็นชุด วิเคราะห์ อัตรานะครับดับเฉพาะสิบใต้ หน่วยไม่เกี่ยวด้วยหนึ่งพฤศจิกายนท่านอาจารย์ได้รังสรรค์อัตราการปรุง ดับเฉพาะสิบใต้ห้าออกแปดเจ็ดนะครับสิบออกแปดก็ ดับผ่านนะครับในเมนูที่สิบสอง ต่อมาจะเป็นเมนูที่สิบสามจะเป็นเมนูของอาจารย์โซยุจะเป็นชุดวิเคราะห์ ความน่าจะเป็นออกมาดับใต้ตัวตรงหรือชุดรับกินใต้โดยหนึ่งพฤศจิกายนรังสรรค์เมนูออกมาดับ ใต้ตัวตรงตั้งแต่ สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสอง สามสาม สามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปด แล้วก็สามเก้าออกแปดเจ็ดก็ดับผ่านก็จะเป็นเมนูที่สิบสามที่ทำสถิติเดินดีพิจารณาต่อในวันที่สิบหกพฤศจิกายนนะครับ ต่อมาจะเป็นเมนูที่สิบสี่จะเป็นเมนูของคนวันอังคารจะเป็นชุดวิเคราะห์ความน่าจะเป็นออกมาให้ได้ดับผลรวมสิบหน่วยใต้โดย การรังสรรค์เมนูในวันที่หนึ่งพฤศจิกายนวิเคราะห์ออกมาได้ดับผลรวมสิบหน่วยใต้เจ็ด ออก แปด เจ็ดนะครับแปดบวกเจ็ดเท่ากับสิบห้าเท่ากับผลรวมห้าก็ดับผ่านในเมนูที่สิบสี่ แล้วก็เมนูที่สิบห้าจะเป็นเมนูของอาจารย์ by Peace นะครับจะเป็นชุดวิเคราะห์ การรังสรรค์เมนูออกมาดับใต้ตัวตรงโดยหนึ่งพฤศจิกายนวิเคราะห์ออกมาได้ดับหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก สาม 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 ห้า ห้า หนึ่ง ห้า สาม ห้า ห้า หก หนึ่ง แล้วก็หก หกนะครับออกแปด เจ็ดก็ดับผ่านนะครับนี่ก็จะเป็นทั้งสิบห้าชุด เมนูดับขนมไทยดับใต้ที่นำมาวิเคราะห์พิจารณาการรังสรรค์เมนูออกมาเพื่อใช้ตัดระดับในวันที่สิบหกพฤศจิกายนหกแปดต่อไป หน่วยการเรียนรู้ต่างๆแต่ละหน่วยแต่ละเมนูนะครับล้วนเป็นการวิเคราะห์ความน่าจะเป็นโปรดใช้วิจารณญาณในการวิเคราะห์และรับชมต่อไปและขอขอบคุณในการเรียนรู้ของแต่ละอาจารย์ที่ได้คำนวณและวิเคราะห์นะครับเพื่อให้ทุกท่านนำไปพิจารณาเป็นแนวทางในการวิเคราะห์ตัดระดับขนมไทยสิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดต่อไป หากชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่อง MATHS TERRY นะครับเพื่อจะเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปและขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม และรับฟังนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ